เอ้ย ไอ้ โอ้โหโอ้โหพี่พี่ล่อมาตาสีเหลืองเลยดูดิวิลเลียมแคมเบลเพศชายนะอยู่คนอายุห้าสิบเจ็ดปีมาจากเมืองฟอร์ลีนถนน อี แปด หนึ่ง เอส ที อาการที่ทบตอนแรกเลยตาสีเหลืองแต่ว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันยังมีอาการแทรกซ้อนหรือเปล่าเอ้ยทำไมคิ้วขมวดอย่างนั้นอ่ะ <laughs> เครียดเหรอไม่ได้ซีดนะแต่ผิวผิวดำๆนะทุกคน ส่วนอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเออเออเป็นตาสีเนี้ยถูกแล้วอ่านี่โดนโดนทำร้ายมาตรงคอคอเป็นจ้ำนะทุกคนเห็นไหมเห็นปะ เนี่ยตรงนี้เป็นจ้ำนะผมก็ทำตามหน้าที่นะเออขอเช็คภายนอกก่อนนิดนึง อืม โตโดนอะไรเปล่าโดนอะไรเปล่า ไม่มีนะขายาวขายาวขายาวต้องลงไปข้างล่างเลยครับ ลงไปตรงเท้าด้วย รองเท้าไม่มีนะ เออเมื่อกี้ผมลืมเช็คลุงที่รองเท้าว่ะทุกคนเฮ้ยมันก็ดีนะเครื่องมือนี้มันดูแบบตรวจสอบได้ครบเลย